สวัสดีนะคะทุกๆคนพบกับพี่นกนะคะ กับ คอร์สฟรีปีเสือนะคะ สอนสร้างเงินสร้างรายได้จาก Canva นะคะ สำหรับบทนี้นะคะทุกคนก็จะนำเสนอเกี่ยวกับการส่ง Element นะคะในการผลิต Element แล้วก็ส่งขายในเว็บ Canva นะทุกคน ก็พี่นกทำบทที่ 1 บทที่ 2 บทที่ 3 ไว้แล้วนะคะ อันนี้คือบทที่จะ เน้นให้คุณทำ นะ เสร็จแล้วฟัง keyword นะคะ แล้วก็ ส่ง เพื่อที่จะรอตรวจแล้วก็ลงขายในเว็บไซต์เขานะคะทุกคน ก่อนอื่นคุณก็ล็อกอินเข้าระบบมานะคะ เสร็จแล้วก็มาที่ Canva นะคะ Canva ไปที่หน้า Home นะคะ ตรงนี้นะคะที่พี่นกเอาเมาส์มาติ๊กตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเสร็จแล้วจะมาเจอ Contributor Hub นะคะทุกคนก็ กด ตึ้งเข้ามา เมื่อมาถึงตรงนี้นะคะ ก็จะมี select file นะคะ ไฟล์ที่สามารถส่งได้ก็คือจะเป็นประเภท JPEG นะคะ CSV PNG นะคะ ต่อไปนี้ วันนี้นะคะ บทนี้เราจะสอนส่ง PNG นะคะทุกคน ตรงนี้ select file ก็คือส่งไฟล์ได้ทีละใบ ตรงนี้เป็นส่ง เป็นแบบ collection นะคะ ก็คือการส่งแบบ collection นะคะทุกคน ก็คือส่งเป็นหมวดหมู่ ส่งเป็นกรุ๊ปนะคะ ตรงนี้คุณก็อ่านนิดนึงนะคะ ก็ คุณสามารถดาวน์โหลดได้สูงสุดก็คือ 100 item นะคะ ใน 1 collection นะคะ ตรงนี้อ่านนิดนึงนะคะ ถ้าท่านใดไม่ถนัดภาษาอังกฤษนะคะ คุณก็เข้าไปเปลี่ยนภาษาได้นะคะ ไปตรงแถวนี้นะคะ นี่ เปลี่ยนภาษาได้เลยนะคะทุกคน ตรงนี้พี่นกก็ ก่อนหน้านี้พี่นกเป็นภาษาไทยนะ ตรงนี้ก็เริ่มเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะคะ เพราะว่าแบบว่าที่อาจารย์เขาสอนเนี่ยเขาก็จะสอนเป็นแบบ ให้โปรไฟล์ของเราหรือเมนูการใช้งานเป็นภาษาอังกฤษนะจ๊ะ โอเค เมื่อคุณมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เราก็เปิดหน้าตรงนี้ไว้นะทุกคน สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ ตามที่บทที่เคยสอนมาก็คือ Microstock Keyword Tool นะคะ ก็คือคุณเข้าไปเว็บตรงนี้เลยนะคะ Microstock Keyword Tool นะคะ เข้าเว็บนี้นะคะทุกคน นี่ ก็จะมาเจอหน้านี้นะ ก็จะมาเจอหน้านี้ ตรงนี้คือให้คุณ วางหรือ copy keyword หรือพิมพ์ keyword ลงไปนะคะ สิ่งที่คุณจะส่งนะ ถัดไปก็คือ คุณต้องเตรียมงานของคุณนะคะทุกคน วันนี้พี่นกส่ง Element นะคะ ก็คือเป็นไฟล์ภาพนามสกุล PNG นะคะทุกคน ก็คือส่งแบบ PNG ทั้งแบบที่ มีพื้นหลังแล้วก็ไม่มีพื้นหลังนะคะทุกคน วันนี้พี่นกส่งแบบนี้นะคะ เราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนคือ Element แล้วเราจะทำ Element ส่งได้ไง ก่อนอื่นคุณก็ต้องไปสมัคร Canva Contributor นะคะ อยู่ในบทที่ 1 ไปตามดูกันนะคะ ถ้าใครมาเจอคลิปนี้แล้วอาจจะงงๆนะคะ เมื่อคุณมี ไฟล์ที่เตรียมไว้แล้วนะคะ คุณก็โอเค เตรียมไว้ในโฟลเดอร์ของคุณนะคะ ต่อไปเราจะมา ดูว่า Element แบบไหนที่เป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ สำหรับบุคคลที่จะส่งไฟล์ PNG แล้วก็เป็นElement นะคะ หรือดีไซน์แบบต่างๆที่ เอาไว้ให้ User แล้วก็ Creator ที่อยู่ใน Canva นำไปใช้งานนะคะ เราก็จะได้ส่วนแบ่งนั่นเองนะคะ ได้เงินเป็นเงินดอลลาร์นะคะทุกคน โอเค เราอยากรู้ใช่ไหม ตรงนี้พี่นกก็จะสอนเคล็ดลับเลยนะ เรามาที่ Create Design หน้าของเรานะคะทุกคนปึ้ง เสร็จแล้วนะคะ ให้คุณเลือกอันไหนก็ได้นะคะ พี่นกจะไปที่ Instagram Post ละกัน รอสักครู่ จะใช้เน็ต ทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ อยู่เป็นร้อยๆหลังนะคะ ก็เน็ตก็จะถูกแย่งกันนะคะ ก็เลยจะช้านิดนึงนะทุกคนนะ โอเค ไม่ต้องถามฉันอีก ปิดไปนะคะ นี่ไงคะ Element นะคะ นี่เลย Element เราจะทำงานตรงนี้ส่งนะคะ ทุกคน เราต้องมาแอบดู Element นะ เรากดเข้าไปค่ะ Element ก็เยอะมากมายเลยนะคะ อันนี้คือ คีย์หรือคำที่ จะทำให้ทุกคนค้นหา Element ได้นะคะ เราก็มาแอบดูตรงนี้นะคะทุกคน นี่ อย่างเช่นเราจะ มาดูจุดนี้นะคะ เราจะสร้างเมื่อกี้พี่นกสร้าง Element ตรงนี้นะคะ เราก็แค่นำเมาส์นะคะ มาติ๊กตรงนี้นะ แล้วก็กดเข้ามาตรงจุด3จุดนี้นะคะ ไม่รู้ว่าคุณจะเห็นไหม ขออนุญาตซูมแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน นี่เลย อ่ะ นี่ โอ้ my god ลงก่อน เอาสัก 200 เนาะ 200 คุณก็จะเจอเนี่ยไงนี่ไง ก็คืออันนี้คือ element ใช่ไหม แล้วก็ ตรงไข่ปลา3จุดนี้นะคะ ให้คุณ ติ๊กเข้าไป ติ๊กเข้ามานะคะ ก็จะมีชื่อนะคะว่า chat message icon นะคะ แล้วก็กดติ๊กเข้าไปเลย เมื่อมาถึงจุดนี้นะคะ เราก็จะเจอ ชื่อนะคะ แล้วก็แบบนะคะ เราก็สามารถมาดูได้นะคะทุกคน นี่เลย ก็ จากใครนะคะ อันนี้คือบุคคลที่ผลิตงานนี้นะคะ นี่เลย จากใครนะคะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะเขาก็บอกว่า Element อื่นๆที่คุณอาจจะชอบนะคะ ที่มีคำว่า Pro นี้นะคะสำหรับบุคคลที่ใช้ Canva Pro ก็จะได้ใช้งานนะคะ สำหรับบุคคลที่สมัครธรรมดา ก็จะ ยังไม่ได้ใช้งานนะคะทุกคน อยู่ที่ประมาณนี้นะคะ นี่เลย แล้วก็มาดูแบบตรงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะผลิตนะคะทุกคน แบบนี้แบบนี้นะคะ นี่คือมืออาชีพนะคะที่เขาผลิต Element ขายนะคะทุกคน Canva ก็มีไฟล์ภาพปกติที่ทำขายนะคะ แล้วก็สำหรับบทนี้สอน Element นะคะ บทที่แล้วเนี่ยสอนการส่งงานภาพก็คืองานสต็อกปกตินี่แหละ ไฟล์ภาพปกติอ่ะส่งขายรอบนี้เป็น Element นี่คือ ข้อมูลสำคัญแล้วก็มาดูนะคะ นี่คืออันนี้เราก็ได้ละ ได้ชื่อแล้วนะคะ แล้วก็มาลงที่ตรงนี้ไว้นะคะ ไปแปะไว้ตรงไหนก็ได้นะคะ ที่คุณสามารถนำมาใช้งานต่อได้นะคะ พี่นกก็จะแปะไว้ตรง Google แปลภาษานะคะ โอเค เมื่อเราได้ชื่อแล้วนะคะ ชื่อนี้สำคัญนะคะ เพราะว่าเราจะนำเขาไปไว้ที่ Microstock ของ Keyword Tool นะคะ เครื่องมือในการหาคำหรือ Keyword นั่นเองนะคะ เมื่อพี่นก search นะคะทุกคน Chat Message Icon เนี่ย มันก็ ติ๊กตรงนี้นะคะ ก็จะ search ก็ใช้เวลา นิดนึงนะคะ ตรงนี้พี่นกก็จะปิดไป มา นี่ ก็จะมาเจอ คำหรือ key ที่คล้ายกันนะคะ ประมาณนี้นะ สำหรับเว็บนี้นะให้ใช้ฟรีนะคะ ถ้าท่านใดจะสมัครใช้งานก็ได้ หรือท่านใดจะใช้ฟรีก็ได้ ก็แค่คลิกเข้ามาแล้วก็ใช้งานได้เลยทุกคนนะคะ ไม่จำเป็นต้องสมัคร หรือถ้าคุณอยากสมัครคุณก็สมัครได้เลย ฟรีนะคะ นี่เลย เสร็จแล้วเนี่ยเรารู้แล้วว่า ผลงานของเรานะ เอาผลงานของเรามาเปรียบเทียบนะคะ โอเค ผลงานเราเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะทุกคน ตอนนี้เราจะฝัง keyword นะคะ เราต้องมารู้ key เขาก่อนนะคะ ก่อนส่งงานของ Canva นะคะ ต้องฝัง keyword แล้วก็ชื่อเรื่องก็คือ description นะคะ ก่อนนะคะทุกคน โอเค เมื่อเราเปรียบเทียบงานเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็ มาติ๊กเลย ติ๊ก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 แบบไหนแบบไหน โอเค 1 เอาที่มันคล้ายๆนะเอาที่มันคล้ายๆ2 3 4สังเกตนะคะที่ถ้าเราติ๊กปุ๊บเนี่ย5ก็จะขึ้นมาเลยนะคะอ่ะเอาสัก7อ่ะ5 6 7อ่ะ ขึ้นมาแล้วนะคะอันนี้ก็คือ ฝั่งด้านนี้นะคะที่ขึ้นมานี่ก็คือคำหรือ keyword ซึ่งเป็นหัวใจหลักสำคัญในการส่งงานภาพขายนะคะทุกคนคุณก็เลือกเอานะคะว่าคุณจะ นำแบบว่าศัพท์หรือ key ไหนนะคะอันนี้สำคัญที่สุดเลย ไปใช้ ในฝั่งในรูปของคุณนะคะเพื่อที่ว่าลูกค้าเวลาเขา search แต่ละเว็บไซต์นะคะไม่ว่าเว็บ SS Shutterstock Adobe Stock iStock หรือ Getty Image อย่างนี้นะคะเขาก็ search จากที่ key หรือคำพวกนี้นะคะเช่น เราขาย Chat Message Icon ใช่ไหมเขาก็จะ search คำว่า Message นะคะหรือ Text นะคะหรือ Chat นะคะ สิ่งพวกนี้เราก็สามารถเลือกได้เลยนะคะก็คือพี่นกก็จะเริ่มเลือกแล้วนะ หมายเลข9นี่คืออะไรนะคะก็คือ ใช้ แพร่หลายหรือใช้กันเยอะ นะคะเกือบ 88% นะคะสังเกตที่เราไปติ๊กเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะมาบอกตรงนี้นะคะทุกคนเนี่ยเวลาเราติ๊กอะขึ้นแถบสีเทาๆนี่นะคะ คุณก็จะได้รู้นะ โอเคพี่นกก็จะติ๊กนะคะ สื่อการเรียนการสอนคลิปนี้นะคะก็จะยาวนิดนึงนะคะขอให้ทุกคนมีความอดทนนะคะ ในการ ฟังเพื่อที่ว่าคุณจะได้ไป advance งานของคุณอาชีพของคุณนะคะทุกคน ก่อนที่พี่นกจะมีวันนี้นะคะพี่นกก็ ผ่านการฝึกแล้วก็ลงคอร์สแล้วก็ ติวนะคะ คุยกับคนรู้นะคะลองผิดลองถูกนะคะ สำหรับ Canva นะ ถ้าคุณไม่ได้ส่งที่อื่นนะคะคุณทำ Element ส่งอย่างเดียวเนี่ย keyword ของ Canva สูงสุดจะได้20คำนะคะทุกคน อันนี้ก็เกินแล้วนะคะพี่นกได้25คำแล้วเนาะ ก็ เสร็จแล้วเนี่ย ได้25คำก็มาอยู่ตรงนี้เรียบร้อยนะคะตรงนี้นะ ถัดไปนะคะให้คุณไปที่งานของคุณนะคะทุกคน ไปที่งานของคุณเพื่อที่ว่าคุณจะได้ฝังคีย์นะคะ พี่นกก็จะเอาไว้หน้าเดสก์ท็อปตรงนี้นะคะแล้วก็คลิกขวา เสร็จแล้วไปที่ Adobe Bridge นะคะ Adobe Bridge สอนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไป search ดูนะคะในคอร์สฟรีนะคะ เมื่อคุณเข้ามาคุณกดเลย เมื่อมาถึง Adobe Bridge นะคะทุกคน ข้อดีของตรงนี้ก็คือสามารถฝังคีย์ได้ทีละเยอะเลย อันนี้พี่นุกจะไปรัดนะคะ ถ้าคุณอยากเรียนรู้เต็มนะคะ คุณไปที่บทที่พี่นุกสอนไว้โดยเฉพาะแล้วนะ ณ จุดนี้นะคะ พี่นุกก็จะกดชิปนะคะ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะคะ คลิกขวานะคะ ไปที่ File Info เสร็จแล้วเนี่ยคุณก็จะมาเจอ Document Title นะคะ แล้วก็ Description ก็คือชื่อเรื่องนะคะ Keyword ตรงนี้นะคะ เป็น Keyword สำคัญนะคะ อันนี้ก็ Copyright Note นะคะ คุณอาจจะใส่เมลหรือชื่อของคุณก็ได้นะ โอเค เสร็จแล้วเนี่ย คุณก็มาที่ตะกี้นะคะ นี่เลย Micro Keyword เนี่ย คุณก็มา Copy ปุ๊บ Copy แล้ว คุณก็ไปที่ Adobe Bridge นะคะ เสร็จแล้วก็วางนะส่วนคำหรือคีย์นะคะ เราแอบไว้ตรงนี้ใช่ไหม เราก็มาคัดลอก แล้วก็ไปที่ Adobe Bridge ของเรานะคะ เสร็จแล้วก็วางตรงที่ description ก็คือชื่อเรื่อง วางให้หมดเลยข้างบนเนี่ย นี่ title ด้วย นี่ เสร็จแล้วคุณก็กดโอเค คีย์ก็จะมาแล้วนะคะทุกคน โอเค เมื่อคุณฝัง keyword เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ก็ให้ทุกคนมาที่ Contributor Hub นะคะ Canva นี้นะคะขอลดลงนิดนึง โอเค ตรงนี้นะคะเป็น Create Collection นะคะ เราก็กดเข้าไป แล้วคุณก็ไปที่ เปิดไฟล์ภาพคุณขึ้นมานะคะ ไปที่โฟลเดอร์ภาพของคุณนะคะทุกคน มาที่โฟลเดอร์ภาพของคุณนะ แล้วเนี่ยคุณก็ปึ๊บนะคะ ดึงมาใส่ที่ add item ของคุณนะคะทุกคน ก็จะมีทั้งหมด 3 ไฟล์นะทุกคนนะ มาแล้วนะคะ นี่ คุณก็เลือกตรงนี้นะคะ select all 3 item ของคุณนะคะ ก็เลือกทั้ง 3 ไฟล์เลย 1 2 3 นะ เลือก 3 ไฟล์นะคะ เสร็จแล้วคุณก็ artist ก็คือชื่อของคุณนะคะ ก็พิมพ์เข้าไปนะคะ มาถึงตรงนี้นะคะ คุณก็กด continue เห็นไหมว่าตรงนี้ keyword ตรงนี้ 20/20 นะคะ คุณก็กด continue เลย เมื่อคุณกด continue นะคะ มันก็จะมี title แล้วก็ keyword นะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเขาถามให้ฝังนะคะ คุณก็ต้องมาฝังเพิ่มอีกนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ คุณก็ไปที่คุณเก็บไว้นะคะ พี่นกเก็บไว้ในแปลภาษานะ พี่นกก็มาปุ๊บ แล้วก็กดวางก็คือ title แล้วก็ส่วน keyword อีกรอบนึงนะคะ คุณก็มาที่ตรงนี้นะคะก๊อปมา วาง แบบนี้นะคะทุกคน เสร็จแล้วคุณก็ตรงนี้ห้ามกดฟรีนะคะ ถ้าคุณกดฟรีเนี่ย คุณก็จะไม่ได้เงินจากที่เขานำของคุณไปใช้นะคะ ไม่ต้องไปกดนะ ไม่ต้องไปใจดีนะคะ เราออกแบบมานะคะ เราสูญเสียพลังงาน สูญเสียสมองนะคะ ลองผิดลองถูกนะคะ เราก็กดตรงนี้นะคะ ไม่ต้องไปกดฟรี กดโปร โปรเนี่ยมันมีอยู่แล้ว พอพี่นกสมัครโปรของคุณก็น่าจะขึ้นอีกแบบหนึ่ง แต่ห้ามกดตรงนี้เด็ดขาด มาติ๊กถูกเสร็จแล้วคุณก็ submit collection ส่งไปเลยนะคะ Congratulations you have submit 3 item โอเค เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ในการส่งไฟล์ PNG พื้นหลังโปร่งนะคะ ก็ไฟล์ PNG ไม่มีพื้นหลังนั่นเอง ส่วน Element คุณก็ผลิตเองจากพี่นกผลิตจากแอปนี้นะคะ ก็จะเป็นแอปที่แอปวาดภาพ แอป Paint แอปอะไรก็แล้วแต่นะคะ สามารถทำได้นะคะ ที่ Export หรือนำออกเป็นไฟล์ PNG ได้ทำได้ทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนขนาดก็คือ 1,500 คูณ 1,500 หรือ 3,500 คูณ 3,500 นะคะทุกคน แต่พี่นกลอง test นี่คือ 3,500 คูณ 3,500 ก่อนหน้านี้ test 1,500 คูณ 1,500 ปกติเขาก็ส่งที่ 1,500 คูณ 1,500 พิกเซล โอเค เจอกันในคลิปถัดไปนะคะทุกคน ขอบคุณมาก อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้พี่นกด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เล็กๆน้อยๆนะ